สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Indie Channel นะครับแล้วก็พบผมเช่นเคยนะครับโอเคนะครับวันนี้ผมจะมานะครับ ถอนเงินนะครับแอป Shop Rebate นะฮะก็คือแอปนี้นั่นเองนะครับส่วน2แอปนี้คือ เราสามารถถอนให้เงินเข้า Wallet หรือว่าเข้า PayPal ก็ได้นะครับทั้งคู่แอปทั้งคู่นี้สามารถโอนเงินเข้าธนาคารที่หนักได้เนี่ย โอเคนะครับครั้งนี้ก็เป็นการถอนเงินครั้งที่2ของผมนะครับ ก็นะครับการทำเงินจากแอป Shop Rebate เนี่ยก็คือจะมีแค่2ช่องทางหลักๆนะครับอย่างที่เคยพูดไว้คลิปแรกครับก็คือช่องทางที่1คือเราซื้อของออนไลน์นะครับสำหรับเพื่อนที่ชอบ ซื้อของออนไลน์เนี่ยผ่านเว็บไซต์ต่างๆนะครับเช่น Lazada นะครับ Convi Shop 24ประมาณนี้ครับเราก็จะได้ cashback นะครับก็คือได้เงินคืนนะครับหลังจากที่ซื้อไปแล้วเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับยอดเงินคืนยอดเงินที่ได้คืนก็โอนเข้าธนาคารหรือว่าเข้า wallet หรือว่าเข้า PayPal ได้นะครับ ก็นะครับช่องทางที่2คือการ แนะนำเพื่อนนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการแอปนี้ไปทำการตลาดก็นำไปใช้ได้นะก็กดคำว่าเชิญเพื่อนมีรางวัลนี้ครับ ก็แอปสามารถ นำไปทำการตลาดได้นะครับเราจะได้รหัสละ5 บาทนะครับผม โอเคครับมาดูวิธีการถอนนะครับอย่างที่บอกว่ารอบนี้ถอนครั้งที่2แล้วนะครับ โอเคก็กดเข้ามาครับกดที่คำว่าแลกเปลี่ยนนะฮะ ผมก็จะใช้ wallet นะครับ wallet ตรงนี้ใส่เบอร์เรานะครับบัญชีคือเบอร์เรานะครับ ผมก็ใส่เข้าไปนะครับ เมื่อใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นะครับใส่แค่2ช่องพอนะครับช่องล่างเนี่ยรหัสตรวจสอบนะครับ ให้เรากดคำว่ารับรหัสผ่านก็ ขอบอกก่อนว่าเบอร์นี้เป็นเบอร์ที่เราใช้ใน wallet นะครับส่วนรับรหัสผ่านนั้นนะฮะตอนสมัครเนี่ยนะครับเขาจะให้เราใช้เบอร์สมัครนะเราต้องใช้เบอร์เราสมัครนะครับพอตอนสมัครเราก็จะได้รับรหัส OTP แบบนี้นะครับ ข้อความเขาก็จะเชื่อมต่อกับมือถือเราอัตโนมัตินะครับ สักครู่นะฮะ นะครับข้อความเขาจะเชื่อมต่อนะครับตรงนี้จะมีเลขนะครับเราต้องใส่ให้ทันเลขที่มันขึ้นนับถอยหลังนะครับ เมื่อกี้ข้อความเข้ามานะครับ นี่ครับก็มีรหัสนะครับ ผมเบิกเงินครั้งที่2นะครับเรานำรหัสตรงนี้นะครับไปใส่นะครับ แต่เมื่อใส่แล้วนะครับกดยืนยันนะครับ นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้า 3-4 วันทำการนะครับก็ครั้งที่แล้วนะผมเบิกไปนะครับเข้าวันเดียวนะครับเข้าเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมมาตัดต่อคลิปนะครับจะเห็นว่าหายไป100นะครับเราก็รอตรวจสอบนะครับวันนี้วันที่8นะครับวันที่8 5 ทุ่มนะครับ วันที่8นะครับเดือน5 5 ทุ่มครึ่งนะครับ โอเคครับก็เงินเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ100 บาทนะครับ100 wallet นั่นเองนะครับก็นะครับดูจากข้อความนะครับวันนี้นะครับ ได้รับเงิน100 บาทนะครับจาก Shop Rebate นะครับแอป Shop Rebate นะครับตอน 9:15 นะครับและเมื่อคืนนี้ผมแลก ไปตอน 5 ทุ่มครึ่งนะครับก็ใช้เวลาประมาณ8 ชั่วโมงเองนะครับในการแลกนะครับ ก็ในแอปเขาเขียนว่า 1-4 วัน 3-4 วันแต่ว่า ได้รับเงินภายในแค่1วันเองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูในตัวแอปกันบ้างนะครับ นี่ครับตัวแอปนะฮะก็นะครับ ผมก็แลกไป2ครั้งแล้วนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถแลกได้ทั้งTrue Wallet นะครับแลกเป็นบัตร True ก็ได้นะหรือว่าเป็นบัตรเติมเงินอื่นๆก็ได้นะครับ นะครับมีราคาให้หรือว่าจะเข้าเอาเงินเข้า PayPal ก็ได้นะครับผมแล้วแต่นะครับ ก็นะครับแอปนี้นะถ้าเพื่อนๆต้องการไปทำการตลาดก็สามารถไปแนะนำได้นะครับจะได้เครื่องละ500 เหรียญนั่นเองนะครับจะได้เครื่องละ500 เหรียญนะครับ500 คอยหรือว่า5 บาทนั่นเองนะครับก็ สามารถดาวน์โหลดไปใช้งานได้นะครับก็สนับสนุนช่องเราก็ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆได้นะครับ โอเคครับสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนที่มารับชมด้วยนะครับยังไงก็กดติดตามไว้เลยนะครับกด Subscribe นะครับพร้อมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับคลิปสอนหาเงินออนไลน์ฟรีๆแบบนี้อีกนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ